สวัสดีครับ ผมนายกเชนธีรรัตน์จึงยิ่งเรืองรุ่งนายกเทศมนตรีเมืองสระบุรี วันนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลสิบโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองสระบุรีครับ วันนี้เราได้จัดกิจกรรมสอนน้องลอยตัว และปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับน้องๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สามครับในรอบปีที่ผ่านมาเราได้ยินข่าวสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินโดยเฉพาะเด็กเยาวชนที่ไม่สามารถว่ายน้ำได้นะครับจมในแม่น้ำนะครับในจังหวัดสระบุรีเองก็มีเยอะนะครับเราจึงเล็งเห็นว่า โครงการนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆเยาวชนให้รู้จักวิธีการลอยตัวเอาชีวิตรอดแล้วก็รู้จักวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้น เราได้สอนน้องลอยตัวนะครับอย่างที่เห็นตอนนี้น้องๆกำลังฝึกลอยตัวอยู่ช่วงเช้าเรามีการสอนทฤษฎีการทำ ซี พี อาร์ ให้กับน้องๆเรามี วิทยากรนะครับต้องขอบคุณวิทยากรจากสมาคมอยุธยารวมใจ หน่วยกู้ภัยอยุธยานะครับที่มาเป็นวิทยากรและนำอุปกรณ์สอนน้องๆมาในวันนี้ผมคิดว่าโครงการนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีให้น้องๆนะครับได้รู้จักวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับแล้วก็การเอาชีวิตรอดได้หลังจากนี้นะครับเราก็กำลังจะมีสระว่ายน้ำของโรงเรียนเทศบาลเมืองสระบุรีแห่งแรกนะครับอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลเจ็ดวัดแก่งขนุนเมื่อสร้างเสร็จแล้วนะครับกลางปีหน้าเราก็คงจะสามารถนำน้องๆในสังกัดโรงเรียนเทศบาลเมืองสระบุรีเนี่ยได้ไปเรียนว่ายน้ำได้เพราะเป้าหมายของผมของคณะผู้บริหารนะครับอยากจะให้น้องๆที่ในเขตเทศบาลเมืองสระบุรีของเราทุกคนเนี่ยสามารถว่ายน้ำเป็นนั่นเป็นเป้าหมายของเรานะครับเพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็เป็นโครงการดีๆนะครับที่เริ่มต้นโดยเทศบาลเมืองสระบุรีครับต้อง ฝากบอกพี่น้องประชาชนด้วยนะครับว่าเรากำลังจะมีสระว่ายน้ำแห่งแรกของเทศบาลเมืองสระบุรีคือสระว่ายน้ำโรงเรียนเทศบาลเจ็ดวัดแก่งขนุนนะครับแล้วโครงการนี้คงได้ต่อยอดต่อไปครับขอบคุณครับ